ระวังซ้ายขวาด้วยค่ะ
โอ้โหเอาเลยเหรอ
ไปสักรอบหนึ่งไปสักรอบหนึ่ง
เขาจะไปเรียนเขารีบไปเรียน
อ๋อ ใช่อ๋อ เขาเจ้ายุดกินไปเฮิงๆซะก่อน
5,000 ต่อหนึ่งรายชื่อขออภัยค่ะ 5,000 ต่อหนึ่งรายชื่อนั่นเองนะคะ เรื่องไม่ใช่เนาะเพราะว่ารถนวัตกรรมใหม่ๆก็จะมีครับผม
ไปไหนกันจ๊ะ อ่ะ ฮะ ระวังระวัง จะไปไหนกันจ๊ะ สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ ไม่เห็นมาดีเลยคนนี้ ค่ะ สะพายกระเป๋าใบใหญ่จัง สบายเลยนะพอเป็นวันหยุด ระวังระวังระวังพี่น้องแพรรถ
โอ้ย มันถอยชนหนูอะหนูมันก็
เห็นคุณปู่
อะไรอะเดี๋ยวปวดหลังนะ
เห็นคุณปู่เปล่า ฮะ เห็นคุณปู่เปล่า
บ๊ายบาย
อ้าวแล้วแม่หนูล่ะ
แล้วทำไม เฮ้ยไอ้คะ
โอเค เดี๋ยวได้พึ่งนะคะ โอเคค่ะ
ขับรถ
เราจะไปให้ยุทธคุณยาพูนดู ไป โอเคค่ะ เอาไปดีแล้วกลับบ้านเลยไป
น้องแพรน้องแพรเป็นไง
ใกล้จบแล้ว เอ้ยนี่จบแล้วครับ
จบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอ
เออลืมเอาเขาฟังเพิ่นสอบศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ใด
เออ
พัทละสอบทำงานศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์
โอ้
กับโปรแกรมเมอร์
เออดีดีลูกดี
นักวิชาการ
โอ้ มั่นคงเอาความมั่นคงมาก่อนนะ
ขี่ไปนิดนึงขี่ไปนิดนึงเดี๋ยวคุณดาเดินไปขึ้น
แพ้บังไว้สิ
อ้าวเอายัง
เทียนหยดใส่หน้าเค้กหมดแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday
เอา one two three go
เดี๋ยวไปเป่าต่อที่บ้านลมมันแรง
อ้าว
Happy birthday
แอบ
เอา
โอ้ โอ้ โอ้
เทียนมันหยดใส่เค้กอ่ะเอาไปเป่าต่อที่บ้านเนาะ อย่าเป่าอีกใช่ไหม
คนแรกของเรานะ คนแรกของเราอ่ะ คนแรก โอ้เรียกทีกันเลยอ่ะ
เป่าที่ทัน
ตั้งแต่มาสามครั้งติดแล้วเนี่ย
แล้ว
ไม่ได้เป่าเดี๋ยวนี้ เกือบใส่มือ
อะไร
เกือบหยดใส่มือ
อะไร
น้ำตาเทียนมันร้อน
จะกินที่หรือจะไปกินที่บ้าน
นี่แหละ จบ
ไม่มีจานอ่ะ
เฮ้ ย
ที่บ้านทำไมไม่มีจานอ่ะ
ในบ้านเถอะลูก
ได้ไหมคะเนาะ ได้เป่าอีกรอบนะถ้าเอาไปที่บ้านอ่ะ ได้ไหม
แค่กลับกี่โมงอ่ะ กลับคืนนี้หรือกลับพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เค้กมันดูเด้งดึงมากเลยอ่ะ
สั่งที่ไหนเค้ก
ซื้อ
เงินจะตังค์ออกมา
เออ
What the นี่เคยพูดให้หมาม่าได้ยิน
อะไร
ฝากสั่งไว้ What the นี่เคยพูดให้หมาม่าได้ยิน
อะไรนะ
ไม่บอก What the
โดนด่าไปแล้ว
Water Water Water
เด็กโกหกเป็นเด็กไม่ดี
อ๋อ หัดเหลี่ยมแล้วเนี่ย
Water
แต่ถ้าเป็น what เอ๊ะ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 
พนักงานหายหมดเลย
กลับแล้ว เฮ้ยเหรอ ผมไปส่งบ้านผมไปส่งบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ ครับ
ต้องเกรงใจ
ไม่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 
ลุงไม่ช่วยผมไม่เป็นไร
โอ้ยตายแล้ว ต้องการชีวิตกูหน่อย
พี่จะต้องใส่
ชายสามปีกันอยู่คนธรรมดาเลย
ไม่จับเลยว่าลุง เขาได้อะเอาราคาเดียวแต่ว่าลูกยอด
ไม่รอดแล้ว
แถวคลองประปา ใช่สิคลองประปา เออสงประปา ก็คลองประปาของประปา
ฮัลโหลอยู่ไหนกันนู่น
เอาค้างคืน
เหรอดูว่าคืนนี้
หน้าบวมเลยครับ รอดูพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ตัดแต้ม
เหรอโอเคโอเคได้เพื่อน ได้ได้ได้ใช่เนี่ยเขาจะไปบ้านลุง
บ้านล้างบ้านล้าง
เจ๊ง
เดือนหน้า อันนี้ต้องย้ายไป ปกติพ่อหนุ่มประเทศก็เลยต้องย้ายไปเนี่ย ย้ายไป
ผมไม่เคยหรอกว่ามันแค่คันเฉย
เดี๋ยวก็ขึ้นรอแป๊บนึง แล้วสรุปได้ซื้อคาราไมล์เพิ่มยัง
ๆมีอยู่
แน่ๆนะมันหมดแล้วไม่ใช่หรอขวดเก่าอ่ะ
ยังขวดเก่ามันบอกมีสองขวด
เอาไว้บนนั้นก็ได้นะ
สว่างนะ ฮะสว่าง
ห้องใหญ่ขนาดนี้จะไม่มีคนเล่นเลย ห้องใหญ่ขนาดนี้ไม่มีคนเล่นเลยแล้ว นี่มันยา อันนี้ไอ้ที่มันยาก็คือ ยา ไม่มีรถหนามด้วยเหรอ
อันนี้สว่างกว่าเนาะอันนี้สว่างกว่าเนาะ
ถ่าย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 
ไอ้เสื้อตก
เดี๋ยวก็มีหลานสายคนนึง ก็ไปคู่ได้คู่เลยใช่ไหม
จะอยู่กับหนูหรือเปล่า
นะ
น้องจะอยู่กับหนูเหรอ
เนี่ย เรียกคุณทุกคนเลยไหมเนี่ย คุณทุกคนเลย
จะไม่ได้รู้เขียนอะไร
ไม่ว่าเกิดใครมาเอ๊ะ มันเกิดใครเนาะ
โอ้โทษค่ะ
โอ้อย่าให้พังนะเอากลับบ้าน ก้อนที่สองค่ะ เงินนะเนาะแม่เนาะ แบงค์แม่ก็ผลิตไม่เป็นนะ
เขียนว่าอะไร
สั่งที่ไหนเค้ก
นี่มีอีโมจิ
เทียนอยู่ไหนนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มเหมือนอีโมจิหน่อย
Happy birthday
อย่าปักตรงที่เขียนนะ
เออครับ
นี่คือคำสั่ง
อะไรนะ
นี่คือคำสั่ง
คำสั่งใคร ฮะเอานี้ไปห้องน้ำ
ร้านที่โหลดเกมไปไหน
เขาเห็นแล้วมองไกลแล้วเห็น
ร้านที่โหลดเกมไป
น้ำเปล่า ทุกคนเลยค่ะ ทำไมไม่เล่นแล้วอ่ะ เบื่อแล้วเหรอ
คนเยอะดิ
คนเยอะ
ของก็ลอง
อ้าว
อะไรเนี่ย
โอ้ยโดนวางโทรศัพท์ หาไม่เจอ วางดีๆลูกเดี๋ยวมันร่วง
อ้าวทำไมพี่โนเปลี่ยนชุดแล้วล่ะ
ไม่เขาไปเปลี่ยนชุดมา
ห้าหมดแล้วแหละ
เพราะว่าอะไรวะเพราะเขาไปเปลี่ยนชุดอะเขาไม่เอาแล้วของแล้วพ่อขับรถมาพอดี
ไม่ต้องเถิบล็อกไม่ต้องเถิบล็อก
เห็นไหมไอ้แพรผิดตีนเห็นไหมเขามาสี่เดือน
มาตีทางนี้คุณปู่
ทำไมเราต้องไปด้วยกันแล้วอ่ะ แน่เราต้อง
โอ้ว่าไม่อยากอยู่คนเดียวแก
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโทนเดียวกันเลย
Happy birthday นะจ๊ะ
ไม่ไปล้างหน้าไหมลูก
เออได้ได้ ถ้าได้จริงเลย
แหม
มาได้ไงเนี่ยเนาะเว้ย มาได้ไงเนี่ยเนาะ
ถ้าได้จริงเลย ถ้าได้เอาถ้าได้เอา
อ้าวกับข้าวสวัสดีครับลูก
พ่อสวัสดีครับลืม
โอนตังค์ให้ด้วย
น้องพี่ขอบเลย
ค่า
ไม่ให้
แชร์กับค่า Shopee 2,000
ก็ทำไมมันหล่น
สองแล้วก็ค่าโค้ก200 2,200
อะไรนะน้องนิ้งอะไรนะ
เฮ้ยดีครับ
อะไรนะ
แม่มีเหมือนกันสองฝั่ง
นี่เหมือนกันเลยครับ
ว้าวไข่เจียว
ไม่ไข่เจียว
ไม่เคย
มากินถึงนี่เลย
โอ้โห ดูดิ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยไม่พูดเลยมาม่าทำเลย
มันน่าจะโหลด มีเกมอื่นไหมแม่กินข้าวก่อนไหม
ไม่ได้อยากเล่นเกมอะไร อยากเล่นเกมอะไร
ผักมันจะได้ส่งไป โอจะเอาไข่เจียวปะ
ไม่เอา
เอาพอนี้ก็ได้พี่ครับ
ก็ปกติเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อเอาบอกให้ตักข้าวปูหน่อย
หาไปดูเป็นการรบกวน
อันนี้เจ้าของมันเกิดก่อน
เยอะไปไหมคะโอ๊ยให้ผู้ใหญ่ก่อน
ได้
มาให้เจ้าของวันเกิดก่อน
เหมือนหิวเนาะ
อ๋อถึงว่าทำไมไม่ไปเล่น
คือจริงเลยอ่ะ
ถึงว่าทำไมไม่ไปเล่นหิวเนี่ย
จากแอปเปิ้ลสูง
เอา อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งข้าวพวกนี้นะอยู่นี่ไงแม่ไม่เอาข้าวแม่ให้โมเอะเลยเนี่ยอ่ะ
โอ้ยโมงเดียวไม่แบ่ง
หัวหัวอีกคนนึง เอาไว้นี่ ถ้าแบบมีพริกเอาไปลูก ไอ้แพร กินแล้วปั่น แต่ของแพรถ้าไม่หมดก็โทษแพรนะ
โอ้ปลาตัวเริ่มเลย
เขาสั่งอันนี้ เขาจำได้
เริ่มเฮ้ย
ยังไม่ทันอิ่มเลย
ทำไม
เหมือนเขาสั่งเอลาติกอย่าง
ป๊อปปี้พ่อเหลืออย่างเดียว
เหลือเครื่องฟอกกันล่าสุดนะ
มีปลาหมึก
นะ
มะพร้าวปะ
ทำไมแพงจังวะ ก็ค่าแชร์1,500เครื่องฟอก500
มันกินหมด ไม่ฟังด้วย
สั่งไปโถจบแล้ว
เอาเป็นโถเลย
ก็ตอนแรกก็ไม่หมด
ไม่เป็นไรเยอะเยอะไปละไม่
ตอนแรกไม่มีใครเอา
ใครคนให้ใครอ่ะ
ถึงตอนที่เราทำพี่หนกทำ